มีมีข่าวน่าสนใจเยอะเลยนะเมื่อสักครู่ว่าหลังผมติดผมติดท่านผู้ฟังเอาไว้เรื่อง
ใช่
chip war เรื่องที่จะเล่าเรื่องสงครามชิปใช่ไหมครับเอ่อ
เอ ไอเอ ไอ ค่ะใช่เซมิคอนดักเตอร์อืม
เพิ่งทำเพิ่ง ใช่อ่านอ่านจบไปสามรอบแล้วล่ะคุณแพตตี้แล้วก็แต่เมื่อสักครู่ช่วงก่อนเจ็ดนาฬิกาซึ่งเป็นช่วงไม่ได้ทอดไปทั่วประเทศเนี่ยมีข่าวสำคัญซึ่งคุณแพตตี้ได้รายงานท่านผู้ฟังว่า
ค่ะ
NVIDIA เนี่ยกำลังจะไปลงทุนในเวียดนามผมผมเรียนอย่างนี้ครับปัจจุบันเนี้ย
ค่ะ
เอ ไอ เอ่ย Data Center เอ่ยเนี่ยมันต้องใช้ เอ ไอ เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวชิปที่จะทำการประมวลผลได้ดีที่สุดเนี่ยต้องเป็นชิปที่ประมวลผลแบบกราฟิกซึ่งมีไม่กี่ประเทศในโลกมีไม่เอางี้บริษัทในโลกเนี่ยหนึ่งหรือสองสามบริษัทเท่านั้นที่ผลิตได้
อืม
NVIDIA คือยักษ์ใหญ่
ค่ะ
นะครับมันจะไปต่างไปจากชิปความจำที่เราเคยใช้หรือชิปประมวลผลใน
อืม
พี ซี ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ NVIDIA ก็จริงๆเขาคิดไอ้กราฟิก
ค่ะ
ชิปกราฟิกเนี่ยมาสำหรับเล่นเกมวิดีโออะไรทั้งหลายสุดท้ายมันมีคนเอาไปประยุกต์ใช้ตอนนี้ก็เลยกลายเป็น
อืม
บริษัทระดับโลกเป็นข่าวที่น่าน่าตื่นเต้นมากและข่าวที่สองต่อเนื่องกันที่คุณวัชรินทร์รายงานไปเรื่อง
อืม
ChatGPT ตอบไม่ถูกนั้นอันนี้ผมยืนยันว่าตอบไม่ถูกจริงๆนะ
<chuckles> ค่ะ
ค่ะ
ครับไม่ว่าจะเป็น ChatGPT หรือว่า Bard ของ Google เนี่ย
อ่าฮะ
แค่เราใช้แค่เป็น guideline นะ
ค่ะ
อืมอืม
เราเรา prompt เราถามในภาษา เอ ไอ เรียกว่าเรา prompt มันได้ก็คือถามไปแล้วมันก็ตอบแต่ว่าอย่าไปเชื่อมันมากแล้วก็เวลามันผิดมันก็จะทำเฉยๆนะทำเฉยๆอะไรเงี้ยบางทีเรา
ค่ะ ใช่
ทำเฉย
ผมถามตัวเลขไปมันก็บอกตัวเลขมาบอกของปีสองของไทยดัชนีคอร์รัปชันคืออะไรมันก็จะตอบผิดมาบอกเฮ้ยไม่ใช่นะตัวนี้เออบอกเออบอกเออจริงสิไม่ใช่อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ให้ทำตัวเป็นเอ๊ะไว้ก่อนอย่างที่ท่านอาจารย์ปิติแนะนำมาดีที่สุด
ๆค่ะ อือหือ
นะครับอันนั้นก็ก็ขอขอขออนุญาต
ใช่ค่ะค่ะ
confirm ตรงนั้นไว้ผมตั้ง
ค่ะ
ค่ะ
คำถามอันนี้ว่าวันหยุดจุดอย่างไรให้ได้ประโยชน์เนี่ยนะครับบางท่านอย่างคุณอิสรีก็อาจจะหนีไปเที่ยวกับครอบครัวก็เป็นประโยชน์อีกแบบนึงนะครับแต่เรามาทำงานก็เป็นประโยชน์อีกแบบหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ผมลองถามไปในใน Facebook ของผมนะครับก็มีหลายคนตอบมาส่วนใหญ่พักผ่อนนะนอนพัก
ค่ะ
อืม
อืม
ผ่อน นะครับหลายท่านก็บอกว่าเดี๋ยวไปออกกำลังกายไปจ็อกกิ้งถ้า พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่สูงเกินไป นะถ้าดีใจคือหลายคนพูดถึงการตักบาตรพูดถึงการไปคุยธรรมะกับพระบางท่านเตรียมสอบโทอีกอะไรเงี้ยแล้วก็มีบาง
อืม อ่า
อืม
ท่านบอกขอนอนให้ให้เต็มอิ่มหน่อย
ฉ่ำปอดอืม
นะครับ อันนั้นอันนั้นจะจะเป็นส่วนตัวแต่ก็มีบางท่านที่พูดว่าเอออยากหาหนังสืออ่านอยากทำดูเรื่องต้นไม้แต่ว่าผมเนี่ยขอแบ่งเป็นสามระดับนะครับในเรื่องที่เราจะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
คุยวันนี้ในระดับประเทศ ระดับบริษัทแล้วก็ระดับส่วนตัวระดับส่วนตัวอาจจะแตะน้อยหน่อยเพราะเดี๋ยวใกล้ๆปีใหม่เรามาคุยกันถึงเรื่องการตั้งเป้าหมายแล้วทำให้สำเร็จอีกทีหนึ่งได้
อืม
ค่ะ
นะครับวันวันนี้เนี่ยหยุดชดเชยเมื่อวานนี้นะครับเป็นการรำลึกถึง
ค่ะ
วันที่สิบธันวาคมสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยรัชกาลที่เจ็ดทรงพระราชทานรัฐธรรมนูญฉบับแรกให้กับแต่ก่อนต้องเรียกว่าสยามเนาะราชอาณาจักรสยามเราเพิ่งมาเปลี่ยนชื่อเป็นประเทศไทยหลังจากนั้นมาอีกก็เราก็เลยหยุดกันคำถามถามคุณอนัญญพัฒน์และคุณวัชรินทร์ว่า เมื่อวานเนี่ยซึ่งเป็นวันรัฐธรรมนูญและวันนี้วันหยุดเนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรกับรัฐธรรมนูญมากขึ้นไหม
ค่ะ ไม่เลยค่ะ
ไม่ไม่
ใช่ไหม
<laughs>
อันนี้อันนี้เป็น
ไม่
แฮ
เป็นสาเหตุที่ที่ที่ทำให้ผมตั้งคำถามนี้ขึ้นมาราชการไทยอุตส่าห์หยุดเพื่อให้เรารำลึกถึงรัชกาลที่เจ็ดที่ท่านทรงพระราชทานรัฐธรรมนูญให้เราแต่ว่าเรากลับไม่มีความรู้รัฐธรรมนูญมากขึ้นเลย
่
อืม
อันนี้อันนี้ตกลงจะหยุดให้ไปเที่ยวกันอย่างเดียวเลย
อืม
หรือเปล่าหรืออย่างไรผมว่าอันนี้เป็น เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามข้อมูลที่เราควรจะรับรู้ร่วมกันก็คือไทยไม่ใช่เป็นประเทศเดียวนะครับ ที่มีวันรัฐธรรมนูญเป็นวันหยุดเนี่ยหลายๆประเทศเช่นเม็กซิโกแคนาดาญี่ปุ่นก็หยุดนะวันรัฐธรรมนูญนะครับแต่วันเขาไม่ตรงกับเราหรอกคูเวต
อ่า
อินเดียสเปนนะอีกหลายประเทศก็ก็หยุดแบบนี้บางประเทศก็มีรัฐธรรมนูญมีแต่ไม่ได้หยุดแต่มีการเฉลิมฉลองแต่ไม่ได้หยุดอันนั้นก็ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ประเทศไทยประเทศเดียวเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมเสียดายคือว่าเสียดาย ว่าวันอย่างเนี้ย ทำไมไม่ถือโอกาสเอาเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องความก้าวหน้าเรื่องเปรียบเทียบรัฐธรรมนูญไทยกับต่างประเทศให้ความรู้คนในหลายๆระดับ เนาะ
อืม
ส่วนใหญ่ราชการไทยติดเรื่องเฉพาะวางผ่านพุ่มแล้วก็จบผมว่าไม่พอ นะสื่อ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสื่อรัฐสื่อเอกชนก็จะเป็นรายการพิเศษซะส่วนใหญ่ใช่ไหมคุณวัชรินทร์คุณภัทรเราไม่ค่อยมีเรื่องพวกนี้อันนี้เสียดายเสียดายนะครับอันนี้ก็ก็อยากจะให้ทำด้วยเช่นเดียวกับวันสำคัญทางศาสนา
ใช่ ค่ะ อืม
เราก็หยุดแล้วก็มีตอนเย็นเท่านั้นแหละที่ที่ประสบนิกรไอ้ที่พุทธมามกะอย่างพวกเราไป
ค่ะเวียนเทียน
ไปเวียนเทียนไปเข้าวัดแต่เราก็ไม่ค่อยได้รู้อะไรมากขึ้นเท่าไหร่เนาะ
ค่ะอืม
เราเรามันเป็นพิธีกรรมซึ่งเราไม่ค่อยได้ได้เรียนรู้เท่าไหร่นะนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นผมเนี่ยชอบวันครู
ค่ะ
อืม
คุณแพตตี้คุณเจเจห่างไกลเหมือนกันแล้วนะวันครูต้องสองท่านนะครับวัน
ค่ะ
<laughs>
ครูเนี่ยเป็นวันที่เราจำได้ว่าตอนเราเป็นนักเรียนเนี่ยเราเรารู้สึกเลยว่าวันนั้นเราซาบซึ้งถึงพระคุณครู
ใช่ค่ะ
ถูกไหมเพราะเราได้มีโอกาส ทำพานมีดอกไม้ดอกเข็มหญ้าแพรกมะเขือเปราะอะไรเงี้ยได้มีโอกาสกราบครูเนี่ยผมว่ามันต้องมีวันหยุดมันต้องมีอะไรอย่างนั้นบ้างเพื่อให้คน
อืม
คนคิดถึงเรื่องแบบนี้นะครับในหลายๆประเทศที่ผมยกเรื่องนี้ในหลายๆประเทศเนี่ยเขาใช้วันหยุด
อืม อืม
เพื่อสร้างความสามัคคีคนในชาติ
อืม
อ่าคุณท่านผู้ฟังครับอย่างอินโดนีเซีย อย่างสิงคโปร์ที่มีคนหลากเชื้อชาติมีมีทั้งคนจีนนะครับที่นับถือศาสนาคริสต์มีทั้งคนอินเดียนับถืออินดูมีทั้งคนมุสลิมที่นับถืออิสลามประเทศพวกนี้เขาจะกำหนดให้วันหยุดในแต่ละศาสนาเนี่ยเป็นวันหยุดราชการด้วยเอ่อเป็นวันหยุด
อืม
อืม
ราชการด้วยเพื่อทำให้เอ่ออันที่หนึ่งละทำให้คนแต่ละเชื้อชาติศาสนาเนี่ยรู้สึกว่าฉันก็เป็นประชากรของประเทศนะเพราะวันสำคัญศาสนาของฉันก็เป็นวันหยุดแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ถือโอกาสให้ความรู้เกี่ยวกับ
ค่ะ
คำสอนของศาสนาต่างๆให้คนต่างศาสนาในประเทศนั้นด้วยเพราะว่าใน อินโดนีเซียมาเลเซีย สิงคโปร์เนี่ยในอดีตมันก็มีความขัดแย้งศาสนาจนกระทั่ง เสียเลือดเสียเนื้อกันพอสมควร ใช่ไหมฮะอย่างอินโดนีเซียเนี่ย
อืม
วันตรุษจีนก็ถือเป็นวันหยุด นะเออโทษ วันตรุษจีนถือเป็นวันหยุด นะครับวันสำคัญทางศาสนามุสลิมถือว่าเป็นวันหยุด วันศาสนาทางศาสนาคริสต์แม้กระทั่งวันคริสต์มาสก็ถือว่าเป็นวันหยุด
ค่ะ
อ่านะครับแล้วในในในบางจุดเช่นเช่นที่เกาะบาหลีเนี่ยก็ วันเงียบปีเนี่ยวันปีใหม่ที่ที่อยู่ประมาณเดือนมีนาเมษาเป็นสไตล์ฮินดูก็เป็นวันหยุดแม้กระทั่งวันวิสาขะของเราที่เรียกว่าวันไวสักก็เป็นวันหยุด
อืม ค่ะ
เรื่องเหล่านี้เป็นเป็นสิ่งที่เป็นกุศโลบายของรัฐบาลที่ทำให้คนในชาตินั้นที่ต่างศาสนากันเนี่ยเข้าใจถึงความสำคัญของแต่ละศาสนาเข้าใจของคนที่แตกต่างกันแล้วก็แล้วก็อยู่ร่วมกัน แต่แน่นอนการฉลองไม่เหมือนเรานะผมมีโอกาสไปอยู่ในวันวิสาขะที่สิงคโปร์ปีหนึ่งแหละคุณ
อืม
อนัญพัฒน์คุณวัชรินทร์ท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ
ค่ะ
วันวิสาขะที่เมืองไทยเราทำไงครับเราก็เตรียมตัวไปเข้าวัดไปทำบุญไปตักบาตรไปเวียนเทียน นะครับสถานบันเทิงก็ปิดหมดเพราะว่าห้ามขายสุรา อะไรพวกนี้นะครับซึ่งนักท่อง
ค่ะ
ค่ะ
เที่ยวจะเข้าใจหรือเปล่านั่นอีกเรื่องนะ
อืม
อันนั้นแต่ว่าในสิงคโปร์เนี่ย การฉลองเฉลิมฉลองวันวิสาขะเนี่ยทำเหมือนวันคริสต์มาสเลยนะ
อืม
ตามผับตามบาร์เนี่ยมี Vesak Eve
โอ้
โอ้
คือ
โห
คือถ้าคริสต์มาสมี Christmas Eve Vesak ก็มี Vesak Eve คือวันก่อนวันวิสาขะแล้วก็มีแพ็กเกจมีโปรโมชั่นอะไรเป็นเรื่องสนุกสนานก็ก็เป็นเป็นอีกมุมหนึ่งของของชีวิตที่ที่น่าสนใจผมยังดูว่าปีสองพันสิบเจ็ดเนี่ยวันสำคัญทางศาสนาเนี่ยรัฐบาลไทยจะทำยังไง
อืม อืมอืม
จะยังให้หยุดขายเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เหมือนเดิมหรือว่าจะเปิดเพราะว่าในมุมหนึ่งก็อยากจะดึงดูดรายได้อยากจะเปิดผับจนถึงตีสี่
อ่ะอืม อ่า
แต่ในมุมหนึ่งวันเหล่านี้ห้ามขายมันก็มันก็ประดักประเดิดนะครับแล้วการขายขายช่วงนี้ถึงช่วงนี้ช่วงบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นห้ามขายอะไรพวกนี้มันทำให้เกิดช่องว่างทางกฎหมายเนาะหลายร้านคุณวัชรินทร์คุณอนัญญพัฒน์ท่านผู้ฟังคงเห็นดีบางร้านก็ขายบางร้านก็ไม่ขาย เราเข้าไปร้านสะดวกซื้อซึ่งมีการบันทึก รายรับรายจ่ายชัดเจนเวลาขายชัดเจนซื้อไม่ได้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วง ก่อนเที่ยงหรือว่าหลังบ่ายสองจนถึงก่อนห้าโมงเย็นแต่ว่าบางร้านก็ขายได้ปกติเพราะเขาไม่บันทึก
อืม
ตามเพราะนั้นไม่อยู่ในระบบภาษีด้วยซ้ำไปผมว่าเรื่องผลนี้ก็ถือโอกาสเอามาเอามาทบทวนกันก็ก็น่าจะดี
อ่า
นะครับเอ่อหรืออย่างวันสงกรานต์
อืมค่ะ
วันสงกรานต์ซึ่งเราเพิ่งขึ้น ได้รับ การขึ้นทะเบียนเป็นมรดก
อ่าค่ะ
วัฒนธรรมนะครับของมนุษยชาติที่จับต้องไม่ได้เนี่ยอันนี้น่าสนใจน่าสนใจทุกปีที่ผ่านมาพอถึงวันสงกรานต์เนี่ยผมจะออกมาเหมือนกับต่อว่ารัฐบาลอยู่เรื่อยวันวันสงกรานต์รัฐบาลไทยทำอะไรรู้ไหมครับคุณ
ค่ะ
วัชรินทร์คุณอนันต์จำได้ไหม
รัฐบาลทำอะไร
วันสงกรานต์เล่น
เอ่อ
เออ
นึกภาพออกก็คือที่สนามหลวงอ่ะ
อ่า
เอ่อก็จะก็จะมีกระบวนการแห่เล็กๆน้อยๆแต่สิ่งที่ทำเป็นเรื่องเป็นราวแล้วออกข่าวเช้ากลางวันเย็นเลยคือคือนับคนตายและอุบัติเหตุ
ค่ะ
อ่าใช่
อ๋อใช่ใช่
เจ็ดวัน
เออใช่ใช่ใช่
ใช่
อันตราย
ใช่ขับเมาไม่ขับไม่นู่นนี่นั่นค่ะ
เจ็ดวันอันตราย นะครับ แล้วก็ตั้งเป้าว่าอุบัติเหตุต้องเป็นศูนย์ตายต้องเป็นซึ่งซึ่งทำไม่ได้สัก
ลดเท่าไหร่
ค่ะ
ปีเพราะอะไร
ค่ะ
เพราะก็คนเดินทางกันเยอะคนเดินทางกันเยอะ
อืม
อืม
มีการสาดน้ำมีการใช้มอเตอร์ไซค์ก็ต้องลื่นก็ต้องล้มโน่นแต่ผมผมเลยเห็นเห็นว่าเป็นเรื่องที่ที่ไร้สาระเป็นอย่างยิ่งที่วันสำคัญแทนที่เราจะเฉลิมฉลองให้คนเข้าใจที่ไปที่มาของสงกรานต์ได้คนได้กลับบ้านเอ่อเล่นสงกรานต์กันอย่างถูกต้องเรามานั่งนับคนตายสังเกตอ่ะปีนี้ผมคาดหวังว่าจะไม่เจอแบบนี้อีกนะนะลองดูว่าท่านนายกเศ
ค่ะ อืม
อืม
รษฐาจะมองเรื่องนี้อย่างไร
ค่ะ
นะครับวันวันหยุดแบบนี้อย่างอย่างอย่างตรุษจีนอย่างทั้งสองท่านนี้ที่บ้านมีไหว้มีอะไรเป็นเรื่องเป็นราวไหมครับ
อืม
ไหว้อยู่ค่ะ
ไหว้อยู่ค่ะแต่
ใช่ไหมครับ
ไหว้
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นคุณแม่แหละที่ที่ไหว้แต่ว่ารุ่นลูกเนี่ยแทบไหว้ไม่เป็นแล้ว
<laughs>
แต่ว่าแต่ว่าลูกลูกหลานกลับมาที่บ้านใช่ไหมครับ
<laughs> ค่ะใช่ค่ะ
แล้วเราสังเกตไหมครับว่าจัดอาหารเนี่ยจัดเต็มหมูเห็ดเป็ดไก่ผลไม้เต็มเลย
ใช่ จัดเต็ม
ก็ยังมีอยู่
อืม
จัดเต็มใช่ไหมครับแล้วแล้วที่บ้านเคร่งไหมครับไม่ทำงานบ้านใส่ชุดใหม่
ค่ะ โอ้ไม่ไม่อะค่ะอาจารย์
อยู่รวมกันให้แตะเอีย
ไม่ขนาดนั้น
ไม่เคร่งขนาดนั้นนะคะ
ไม่เคร่งขนาดนั้น
ค่ะ
ผมเรียนอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือคือถ้าเราศึกษาพวกเนี้ยมันเป็นวันหยุดที่ถ้าเราเข้าใจเราก็จะเข้าใจวิธีคิดเนาะอย่างอย่างคนจีนที่จัดเตรียมของไหว้เจ้าหมูเห็ดเป็ดไก่เต็มเนี่ยเป็นเพราะว่าลูกหลานทุกคนต้องกลับมาคือต้องกลับมานะ
อือหือ
คือเป็นเรื่องที่ที่คนเชื้อสายจีนต้องกลับเพราะฉะนั้นทุกช่วงตรุษจีนเนี่ยจะเห็นมหกรรมการการเดินทางของคนจีนเนี่ย เป็นพันล้านคนที่เราจะเห็นรถติดแน่นขนาดเนี่ยเพราะว่าเป็นประเพณีต้องกลับไปเพราะฉะนั้นเมื่อลูกหลานกลับมาควรจะได้ทานอาหารที่ดีเต็มที่ไหม
ค่ะ
เต็มที่
อาหารไหว้เจ้าทั้งหลายเนี่ยถึงต้องจัดเต็ม
อืม
นะ
ค่ะ
แล้วทำยังไงทุกคนถึงจะมีความสุขเหมือนเหมือนกันก็คือไม่ห้ามทำงานบ้านห้ามกวาดบ้านห้ามถูบ้านห้ามโน่นนี่เพราะว่าทุกคนจะได้
อืม
พักผ่อนด้วยกัน
อืม
ได้ใส่เสื้อใหม่ด้วยกันนะครับการแจกแตะเอียผู้ใหญ่ให้เด็กก็เป็นการแสดงความรักความเมตตาการเอาแตะเอียจากลูกๆที่ทำงานแล้วให้พ่อแม่เป็นการแสดงความกตัญญู
อืม ค่ะ
การเล่นไพ่
อืม
หลายคนก็บอกว่าเอ้ยทำไมให้เล่นการพนันบอกว่าเปล่าหรอกนะสมมุติว่าพ่อแม่ไม่เจอลูกหลานลูกหลานกลับมานานมีเงินในกระเป๋านะให้นั่งเล่นไพ่กันเองเนี่ยการเล่นไพ่มันดูนิสัยได้นะ
อื
จะรู้เลยว่าโอ้คุณแพตตี้เนี่ยเป็น
ม
อืม
คนเอ่อสุ่มเสี่ยงนะชอบเล่นเยอะๆชอบขณะคุณเจเจเป็นคนระมัดระวังพ่อแม่ก็จะได้สอนถูกว่าอะไรเป็นอะไรเห็นไหม
ขี้งกเออ <chuckles> อื ม
ค่ะ
มันมีประเพณีมันมีที่ไปที่มาซึ่งน่าสนใจสงกรานต์ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาสงกรานต์ตรงเนี้ยเป็นวันที่เรากลับไปหาครอบครัวเป็นวันที่เราได้รดน้ำดำหัวพ่อแม่อากาศร้อนสมัยก่อนหนุ่มสาวไม่เจอกันเราก็จะมีเกมมีการละเล่นแบบนี้ จะได้เจอกันนะไปดูที่พระประแดงอะไรเงี้ยผมว่าพวกนี้จะเป็นประโยชน์มากกว่ามานั่งมานั่งนับคนตาย
อืม อืมอืม
นะมานั่งนับคนตายมานั่งทำอะไรพวกนั้นก็เป็นเป็นสิ่งที่ที่อยากจะฝากเอาไว้เดี๋ยวจำเป็นต้องพักแต่ว่าอยากจะ
ค่ะ
ค่ะ
ฝากให้คุณ เจเจคุณแพตตี้ท่านผู้ฟังลองคิดซิว่าเอ๊ะวันหยุดเนี่ย หลายคนบ่นมาในเฟซผมนะเอ๊ะเมืองไทยมีวันหยุดราชการเยอะเกินไปหรือเปล่า
เยอะ <laughs>
อืม
<laughs> เยอะเกินไปหรือเปล่าจริงๆเราเราไม่ได้หยุดเยอะที่สุดในโลกนะมีประเทศที่หยุดเยอะกว่าเรานะครับ
ค่ะ
ค่ะ
คำถามที่จะฝากก็คือว่าเคยรู้จักบริษัท เอกชนบริษัทไหนไหมที่บอกว่า ให้เลือกวันหยุดได้เองอยากจะหยุดกี่วันก็ได้หยุดตอนไหนก็ได้ไม่มีข้อบังคับ
อืม
เพราะทั่วๆไปบริษัทจะมีข้อบังคับใช่ไหมครับหยุดตามราชการและบวกวันนั้นวันนี้หยุดตามธนาคารแต่เคยได้ยินบริษัทเอกชนรายไหนไหมที่อยากจะหยุดได้หยุดไม่มีข้อจำกัดว่าหยุดกี่วันด้วยเดี๋ยวจะกลับมาเล่าให้ฟังนะครับ
ค่ะ อืม
ค่ะรอติดตามค่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้อาจารย์ทิ้ง topic ไว้ เรื่องวันหยุด
ครับ ว่า ใช่ครับก็ตะกี้ตะกี้เราคุยว่าคุณเจเจก็บอกเมืองไทยวันหยุดเยอะเมืองไทยวันหยุดราชการเนี่ยสิบเก้าวันนะถ้าครม.ไม่ประกาศเพิ่มเนี่ยนะก็มีอยู่หลายประเทศที่หยุดหยุดสิบเก้าวันกันนะครับเอ่อแต่ว่าหลายประเทศหยุดเยอะกว่านี้เนาะหยุดเยอะกว่านี้เอ่อ
ค่ะ อืม
กัมพูชาหยุดยี่สิบกว่าวันยี่สิบเก้าวัน
ค่ะ
นะครับเอ่อเนปาลหยุดสามสิบห้าวัน
ค่ะ
โอ้เยอะจัง
อิหร่านหยุดยี่สิบหกวันบังคลาเทศหยุดยี่สิบสองวัน
อ
นะครับเอ่อ
ื ม
อินเดียหยุดยี่สิบเอ็ดวันนะครับแต่ว่าวันหยุดที่เยอะเนี่ยไม่ได้สะท้อนความสุขนะวันหลังจะเล่าให้ฟังประเทศที่มีวันหยุดเยอะๆเนี่ยความสุขก็ไม่
อืม
ค่ะ
ได้อยู่ติดอันดับโลกเนาะ อันนั้นก็เป็นก็เป็นสิ่งที่มันไม่ไม่ได้สะท้อนกันเท่าไหร่ ทีนี้ราชการเอกราชการเราคุยไปแล้วเรามาดูเอกชนเมื่อกี้ผมตั้งโจทย์เอาไว้เนี่ยคุณเจเจคุณแพตตี้พอนึกออกไหมมีบริษัทไหนที่บอกพนักงานอยากหยุดหยุดหยุดกี่วันก็ได้
ค่ะ
พร้อมเพื่อทำงานเคยเห็นไหมครับ
เออไม่เคยเห็นค่ะอาจารย์ค่ะแต่ถ้าหากว่าจะให้เดาเนี่ยขออนุญาตเดาเป็นบริษัทของของเอ่อตะวันตกได้ไหมคะอาจารย์
อืมไม่เคย
ใช่ครับเป็นบริษัทตะวันตกแล้วรับรองว่าคุณแพตตี้คุณเจเจท่านผู้ฟังหลายคนใช้บริการบริษัทนี้อยู่
เฮ้ Google เหรอคะ
Netflix ครับ
อ๋อ
โอ้ Netflix
Netflix Netflix เนี่ยเขาเขามีลักษณะการบริหารที่ที่ไม่บังคับ
เท่
เขาปล่อยเสรีภาพเพราะเขาเชื่อในพนักงานแต่แน่นอนกระบวนการเนี่ยเขาต้องเลือกคนเก่งที่มีความรับผิดชอบ
อืม ค่ะ
เอ่อเขาเขาเขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าถ้าบอกว่าให้หยุดได้สิบวัน วันนี้วันนี้วันนี้หรือว่ามีมีโควต้าให้สิบวันเนี่ยนะ
ค่ะ
ไม่รวมวันหยุดที่เป็น
ค่ะ
Public Holiday เนี่ยคนก็จะใช้เต็มโควต้าสิบวัน เพราะคนจะรู้สึกว่าถ้าฉันไม่หยุดฉันเสียเปรียบ
อืม
อืม
ค่ะ
นะเอ่อฉันต้องหยุดหยุดให้เต็มโควต้าหยุดไปทำหยุดแล้วได้ประโยชน์หรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่า Netflix บอกว่า
อืม
ไม่ไม่ต้องกำหนดหรอกเพราะเขาเชื่อว่าพนักงานเขามีความรับผิดชอบสูง
อืม
เขาเลือกแต่คนเก่งและมีความรับผิดชอบเพราะฉะนั้นเนี่ยพนักงานอยากหยุดหยุดแต่งานไม่เสียเท่านั้นเอง
อืม อื
เออแล้วแล้ว
อืม
ม
หลายๆบริษัทพยายามจะทำแบบนี้แต่ทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นพนักงานบางคนก็อาจจะหยุดน้อยมากบางคนอาจจะหยุดเยอะมากแล้วใช้เวลาที่หยุดเนี่ยให้เกิดประโยชน์
ค่ะ
เช่นไปที่นั่นเจ็ดวันสิบวันทำงานกันเต็มที่อันนั้นเป็นสิ่งที่ที่ที่น่าสนใจในแนวคิดแม้กระทั่งงบประมาณรายจ่ายเนี่ย เอ่ออันนี้ขออนุญาตเติมให้ Netflix ก็ก็ไม่คุมนะคุณเจเจคุณ
ค่ะ
คุณแพตตี้เช่นสมมติว่าปกติบริษัทมันจะมีงบประมาณใช่ไหมครับว่า เอาละถ้าผมจะไปเลี้ยงคุณเจเจคุณแพตตี้เนี่ย
ค่ะ
ผมใช้งบบริษัทอะไรได้บ้างอ่าถ้าไปสามคนอาหารสั่งได้เอ่อ
อืม
ไม่เกินเท่าไหร่อ่า
อาหารเรียกน้ำย่อย appetizer จานหนึ่ง main course จานหนึ่งไวน์ได้ไม่เกินสองขวดนะก็จะมีระเบียบอะไรแบบนี้ถูกไหมครับ
ค่ะ
ในในตะวันตกบริษัททั่วไปก็ทำไงผมก็ใช้เต็มโควต้าเลย
อ่า
appetizer ก็สั่งแพงๆเช่นสั่ง lobster อาหารจานหลักก็สั่งแพงๆเช่นสเต็กไวน์ก็สั่งดีๆหรือแชมเปญไปเลยอันนี้เป็นประสบการณ์ที่มันมีจริงเพราะถามว่าถูกระเบียบไหมอ่าถูกระเบียบ ถูกระเบียบแต่ถ้าไปจำกัดตัวเงินไว้บางทีไปที่ร้านที่มันไม่ใช่ก็จะมีปัญหาอีกนึกออกใช่ไหม
อืม
ค่ะ
เอ่ออาหารมันเกินราคาที่กำหนดเพราะฉะนั้น Netflix บอกว่าไม่ต้องเลย
อืม
ให้ใช้เงินเพื่อประโยชน์สูงสุดของบริษัท
อื
อืม
แล้วเขาก็พบว่าด้วยการทำแบบเนี้ยนะพนักงานก็จะรู้สึกว่าเออวันนี้ทานกับคุณเจเจนะคุณเจเจเป็นลูกค้ารายใหญ่ก็เลี้ยงแพงหน่อยได้
ม
วันนี้ไปเลี้ยงคุณแพตตี้ขออภัยอาจจะ
อืม
account ไม่ใหญ่มากนักไม่สำคัญเลี้ยงถูกหน่อยได้ทั้งนี้เอาประโยชน์ของบริษัทเป็นตัวตั้ง
กินหมูปิ้งไป อืม ค่ะ
เอออันนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่มันทำได้ลองดูนะครับหลายบริษัทอาจจะลองตรงนี้ส่วนที่
ดี
ค่ะ
ตะกี้คุณเจเจบอก Google เนี่ย ในบริษัทตะวันตกหลายบริษัทท่านผู้ฟังใช้วิธีให้พนักงานหยุด หยุดไปหาแรงบันดาลใจ หยุดไปหาความคิดสร้างสรรค์ได้
อืม
มันดีตรงนี้อะค่ะอาจารย์
คือ ใช่ครับใช่ครับก็คือแต่ว่าแต่ว่าไม่ ถ้าบริษัทไทยใช้งี้ปึ้งประกาศเลยนี่ผมว่าก็เจ๊งอย่างน้อยครึ่งประเทศเนาะคืออันที่หนึ่งเนี่ย กระบวนการคัดเลือกเขาต้องมั่นใจว่าคัดได้คนเก่งก่อน
ตั้งแต่ เอชอาร์
ค่ะ
มีคนที่มี
เนอะ
core value หรือค่านิยมร่วมตรงกับบริษัทก่อน
ค่ะ
อืม
เป็นคนที่เห็นเป้าหมายบริษัทก่อนคือคือไม่ใช่ว่าเราประกาศว่าหยุดตามอัธยาศัยหาแรงบันดาลใจไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้อย่างมีประสิทธิภาพนะต้องเป็น
ค่ะ
อืม
อืม
คนที่หนึ่งเก่งมีมี core value ร่วมกับบริษัทเห็นการความสำคัญของทีมคนทำงานงานก่อนเนี่ย ใน Google ใน
อืม
สาม เอ็ม ทั้งหลายเนี่ยก็จะมีวันหยุดซึ่งหยุดไปทำอะไรก็ได้ไม่ต้องมารายงาน นะเช่นวันพุธคุณไปทำงานเลยคุณไปหาแรงบันดาลใจไปนั่งดูหนังไปดูโน่นนี่นั่นนะแล้วก็จะได้แรงบันดาลใจกลับมาหลายๆเรื่องที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้เนี่ยก็เกิดจากวันหยุดที่พนักงานบริษัทเหล่านี้ ไปใช้สร้างแรงบันดาลใจ คุณเจเจคุณ
อืม
อืม
แมตตี้ใช้ไอ้ Post-it Note ไหมครับ
ใช้
กระดาษ
เออใช้ค่ะ
ใช้
เขียนเหรอ
อาจารย์คะแต่ตั้งตั้งแต่มีโทรศัพท์มือถือเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็มาโน้ตใส่มือถือแล้วก็มันมีเตือนด้วยค่ะอาจารย์
ใช่ทีนี้ไอ้ Post-it Note นี่ก็เกิดขึ้นจากจากวันหยุดอย่างเงี้ยนะพนักงาน สาม เอ็ม ก็ใช้เวลาวันหยุดเหล่านี้ไปคิดแล้วคิดเอ๊ะทำไงมันถึงจะมีแบบนี้อยู่ดีเกิดความคิดสร้างสรรค์ขึ้นมา
โอ
เกิดความคิด้สร้างสรรค์ขึ้นมาแล้วก็ทำให้เอ่อได้ product ใหม่ๆ อะไรอย่างนี้ขึ้นมานะครับลองดูอันนี้อันนี้ก็เป็นเป็นการใช้วันหยุดที่ที่น่าสนใจนะครับเอ่อตะกี้คุณคุณเจเจแตะเรื่องมือถือแตะเรื่องมือถือ
ค่ะ ค่ะ อืมอืม ค่ะ ค่ะ
รบกวนสองท่านลองเข้าไปดูมือถือตัวเองท่านผู้ฟังลองดูด้วยก็ได้นะ
ว่าใช้เท่าไหร่
ว่า
อีกแล้วค่ะ
screen time ว่า screen time ของตัวเองเนี่ย เฉลี่ยแล้วอาทิตย์หนึ่งใช้วันละ อาทิตย์หนึ่งใช้กี่ชั่วโมงวันหนึ่งใช้สักกี่ชั่วโมง เพราะว่าที่ผมถามเนี่ยเพราะว่าอันนี้มันชัดเจนแล้วว่าการใช้มือถือมากเกินไปเนี่ยมันมันดูดเวลาว่างเราเนาะแล้วมันก็ทำร้ายสมองเราโดยเฉพาะเด็กๆนะครับหรือการจดในมือถือการจดโน้ตถ้าไม่ได้จดใน
ค่ะ
calendar เนี่ยการจดในมือถือสมองจะบอกเราว่าอย่าจำเลย
เดี๋ยวฉันเตือนเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว calendar ก็เตือนแล้วทำให้จำไม่ดีคุณคุณแพตตี้ตกลงใช้วันละกี่ชั่วโมงอาทิตย์ละกี่ชั่วโมงครับ
เอออ่ะเหมือนมันเหมือนตอนนี้มันขึ้นเป็นวันวันละสี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมง
เออ คุณเจเจล่ะครับ
ประมาณเดียวกันเลยค่ะอาจารย์คะ
ใช่ผมผมแต่ก่อนก่อนจะมาศึกษาเรื่อง ความร้ายแรงของโทรศัพท์มือถือกับสมองผมก็ใช้ประมาณเนี้ย สี่ห้าชั่วโมงพอๆกันตอนหลังเนี่ยผมใช้เฉลี่ยวันละประมาณหนึ่งชั่วโมงบวกลบนิดหน่อย
สี่
อืมค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วทั้งสัปดาห์เฉลี่ยหนึ่งชั่วโมงสี่นาทีจำได้ก่อนหน้านั้นชั่วโมงหนึ่งกับสิบเก้านาทีนะครับก็ก็ลองดู
อืม
อืม
หลายๆท่านอาจจะลองใช้วันนี้วันหยุดเนี่ยลองไป Google ดูลองค้นคว้าดูหรือลองหาหนังสืออ่านดูนะครับว่าเอ๊ะไอ้การใช้มือถือเนี่ยมันทำร้ายสมองแค่ไหนแต่สิ่งที่ผมได้เรียนรู้นะอันอันที่หนึ่งเนี่ย
ค่ะ
มันทำร้ายสมองนะสองการจดอะไรในมือถือใน iPad เนี่ยสมองไม่จำ สมองไม่จำการจดด้วยมือในกระดาษ
อืม
สมองจะจำได้ดีกว่า ที่ผมเล่าเรื่องชิปวอช้ากว่าที่ตั้งใจไว้ เพราะมานั่งจดด้วยมือ
โอ
อ่าฮะ
อ่านขีดแล้วก็นั่งจดในด้วยด้วยปากกา
้
ค่ะ
ด้วยมือแล้วแล้วก็พบว่าเออมันจำได้จริงๆนะครับไม่ว่าเราจะทำเป็น
อืม
PowerPoint จะพิมพ์เป็น Word เป็นอะไรเนี่ยมันสุดท้ายมันจำไม่ได้ อันนี้อันนี้ก็มีงานงานวิจัยเยอะแยะหลายหลายท่านอาจจะลองดูแบบนี้ก็ได้นะครับว่าว่าว่าลองดูซิว่าการการลดการใช้เวลามือถือเนี่ยจะมีเวลาทำอย่างอื่นมากเลยนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ย
อืม
ก็จะมาถึงเลเวลที่สามคือเลเวลส่วนตัว
อืม
นะเลเวลส่วนตัวก็คือว่าเราจะใช้วันหยุดอย่างไรให้เป็นประโยชน์เนี่ยคุณเจเจเคยคิดจะใช้วันหยุดอย่างไรให้เป็นประโยชน์บ้างครับคุณแมตตี้เคยคิดยังไงบ้างครับ
ค่ะ อ๋อคือว่าเจเจเนี่ยเซตโปรแกรมมาไว้เลยอะค่ะอาจารย์คะคือถ้าหากว่ามีวันหยุดเมื่อไหร่เนี่ยหนึ่ง
<laughs>
<laughs> ไปทำบุญค่ะอาจารย์
อ่าเห็นเห็นเห็นอยู่เห็นอยู่
สองอ่านข่าวที่ที่แบบว่าเอ่ออยู่ในมือถืออะไรเงี้ยหาข่าวตามตามเอ่อสำนักข่าวต่างๆอะไรเงี้ยค่ะอันนี้เป็นเป็นสองกิจกรรมหลักแล้วก็สามใช้เวลาทานข้าวหรือว่าทำกับข้าวอยู่กับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อื
อ่าคุณแพตตี้เหรอครับ
ม ของแพทวันหยุดก็คือออกกำลังค่ะ
อ่า
กินสองอย่าง แต่ว่าตั้งแต่หนู
<laughs> ออกกำลังแล้วก็กิน
แต่ว่าตั้งแต่หนูมาจัดรายการอ่านข่าวนี่หนูอ่านหนังสือเยอะขึ้นแล้วนะคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็อันเนี้ยอัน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 นี้คือสิ่ง
<laughs> บังคับ
คือคือคือสิ่งที่อยากจะฝากท่านผู้ฟังในช่วงท้ายวันนี้คือเราชอบบอกเราไม่มีเวลาเนาะเราอยากออกกำลังกายเราอยากจะทำอาหารเราอยากจะ
ค่ะ
ปลูกต้นไม้ดูแลต้นไม้เราอยากจะอ่านหนังสือแต่เราบอกไม่มีเวลาเนี่ยท่านผู้ฟังลองเปิดดูสิครับว่าตัวเองใช้มือถือเท่าไหร่
อืม
ค่ะ
นะครับถ้าถ้าเกินสองชั่วโมงครึ่งเนี่ยถือว่าเยอะถ้าใช้โซเชียลมีเดียเกินครึ่งชั่วโมงเนี่ยถือว่ามากนะครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าลดลงไปได้เนี่ยสมมุติว่าอย่างอย่างคุณแพตตี้วันนี้ใช้สี่ชั่วโมงเอ่อถ้าลดลงครึ่งชั่วโมงหรือสามชั่วโมงครึ่งก็มีเวลาทำอะไรได้ทุกวันเลยวันละครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
นะเอ่อคุณเจเจก็เหมือนกันผมเนี่ยดีใจมากเลยที่ที่ผมลดลงมาได้วันนี้เพราะมีเวลาเยอะขึ้น
อืม
อันที่สองถ้าอยากจะทำอะไรที่ที่มันดีๆเนี่ยนะครับเช่นออกกำลังกายอ่านหนังสือทำอาหารอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับอย่าคิด
ค่ะ
ขีดเส้นใต้ห้าบรรทัดว่าอย่าคิดเพราะว่าสมองเราขี้เกียจ
อ่า
สมองเราอยากประหยัดพลังงานถ้าบอกว่าเนี่ยอย่างคุณคุณแพตตี้บอกเนี่ยเดี๋ยวเสร็จแล้วไปออกกำลังกายเอ๊ะแต่เมื่อเช้าตื่นมาแต่เช้าอาจจะเพียคิดเมื่อไหร่ไม่ได้ทำ
ค่ะ ต้องทำเลย
ไปเลย
เออ
ทำเลยใช่อย่าอ่านหนังสืออ่านเลยเปิดมาหนึ่งหน้าบอกอ่านหนึ่งบรรทัดดีกว่าไม่อ่าน
อ่า ค่ะ
อย่าคิด อยากทำอะไรดีๆเนี่ยอย่าคิดเพราะสมองเจ้าตัวร้ายเนี่ยมันขี้เกียจท่านผู้ฟังลองลองดูนะครับวันนี้บอกว่าอยากอ่านหนังสือหยิบมาอ่านหนึ่งบรรทัดก็ยังดีอยากออกกำลังกายเปลี่ยนชุดลงไปเดินเลยครับรับรองว่าได้ผล
ค่ะ ค่ะ โอ้
จะทำดีอย่าคิดอันนี้เป็นเรื่องสุดท้ายที่ฝากเอาไว้ครับ
ค่ะ
โอ้ค่ะ
โหสุดยอดจริง
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์อย่างยิ่งเลยนะคะวันนี้ให้ข้อคิดเราตั้งหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ฟังล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรกับข้อคิดของอาจารย์แล้วก็ลองนำไปปฏิบัติใช้ดูนะอย่างเจเจเนี่ยก็พอได้ข้อคิดจากอาจารย์เดี๋ยวจะไปลดเวลาการใช้โทรศัพท์มือถือลงให้เหลือสักประมาณหนึ่งชั่วโมงแบบอาจารย์บ้างนะไม่รู้ว่าจะอดใจได้หรือเปล่า
ๆค่ะ ค่ะ ค่ะ อย่างที่อาจารย์แนะนำด้วยนะคะอยากทำอะไรลงมือทำเลยนะคะวันนี้อาจารย์เกษมสรรให้ข้อคิดที่ดีมากๆแล้วก็วันนี้พี่เจและแพตตี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค
ะ
ค่ะ
รับ